ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องชนินทร์ อะมูเลตทุกคนครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับวัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยยอดนิยมนะครับ ที่ ได้รวบรวมนะครับ ประวัติความเป็นมานะครับ ค่านิยมการเช่าหานะครับ แล้วก็ รายละเอียดความงดงามของพุทธศิลป์ให้เพื่อนๆได้ชมในแต่ละ อี พี นะครับ อ่า อี พี นี้นะครับ เรามากันที่ เหรียญนะครับ เหรียญสมโภชช้างเผือก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นเหรียญสมโภชช้างเผือกรุ่นที่สองนะครับ หลังจากที่ อี พี ก่อนหน้านะครับ ผมได้ทำ อ่า เหรียญ อี พี ที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะครับ เป็นเหรียญช้างเผือกรุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงลมน้ำตาลนะครับ ไปแล้วนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับใน อี พี นี้เนี่ย นำเหรียญ ช้างเผือกรุ่นสองนะครับ ซึ่งก็เป็นเนื้อเงินทั้งคู่นะครับ เลี่ยมกรอบเงินเหรียญหนึ่งแล้วก็ไม่ได้เลี่ยมเหรียญหนึ่งนะครับ นำมารีวิวแล้วก็ นำมาบอกเล่าเรื่องราวนะครับ ประวัติการจัดสร้างแล้วก็พิธีปลุกเสกนะครับ รวมถึง รายละเอียดของ เหรียญนะครับ ตัวเหรียญพุทธศิลป์ความงดงามของเหรียญให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราก็ ไป ฟังประวัติการจัดสร้างก่อนนะครับ สำหรับ เหรียญพระราชพิธีสมโภชช้างเผือก รุ่นนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่สองเนี่ยจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ในงานพระราชพิธีสมโภชช้างเผือก สามเชือกด้วยกันนะครับ ซึ่งทั้งสามเชือกนะครับ ก็มี พระนามว่าพระเสวต ภาสุรคเชนนะครับ พระเทพวัชรกิรินี แล้วก็พระบรมนักทัต พระบรมนักทัตนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นชื่อย่อนะครับ ชื่อเต็มก็ ยังยังหาข้อมูลไม่ได้นะครับสำหรับ ช้างเผือกทั้งสามเชือกในวาระนี้นะครับ พิธี พระราชพิธีสมโภชช้างเผือกทั้งสามเชือกนะครับ จัดทำที่ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้า แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ได้เสด็จ พระราชดำเนินนะครับ ไปยัง พระราชพิธีนี้ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็น เหรียญสมโภชช้างเผือกรุ่นสองนะครับ ลำดับที่สองถัดจากรุ่นแรก ที่ จัดสร้างขึ้นในปีก่อนหน้าก็คือปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ ที่จังหวัดนราธิวาส ซึ่งก็ต้องบอกว่า เหรียญช้างเผือกรุ่นแรกก็นะครับมีค่านิยมการเช่าหาที่ขยับสูงขึ้นไปพอสมควรแล้วนะครับเนื้อทองแดงก็ เป็นหลักพันต้นๆแล้วนะครับ ส่วนรุ่นสองนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ค่านิยมเช่าหาก็ยังถือว่าถูกอยู่นะครับยังไม่แพงมากสำหรับ เนื้อทองแดงนะครับ รมดำสวยๆนะครับ ว่าเป็นกระไหลเงินกระไหลทองสวยๆก็ ยังอยู่ที่หลักร้อยไปปลายๆนะครับยังไม่ไม่แพงมากหรือแล้วแต่ครับเรื่องราคา อย่างที่ผมเคยบอกไปหลายๆ อี พี ครับว่า ขึ้นอยู่กับความพอใจของผู้ซื้อผู้ขาย นะครับถ้าพระมีสภาพสวยเนี่ยผู้ขายอาจจะตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงหน่อย นะครับซึ่งบางทีผู้ซื้อก็ ยินดีที่จะจ่ายแพงนะครับเพื่อให้ได้พระสวยพระสภาพดีมาไว้บูชานะครับก็ต้องบอกว่า ราคากลางก็ เป็นค่านิยมทั่วๆไปนะครับ ก็ต้องมีปัจจัยเรื่องของสภาพพระด้วยนะครับ สภาพพระความสมบูรณ์ของพระด้วยแล้วก็ สุดท้ายอย่างที่ผมเคยบอกครับ เป็นกฎข้อสุดท้ายพื้นฐานเลยก็คือ การ จะเช่าซื้อนะครับ จะเช่าหาหรือซื้อขายเนี่ยราคาขึ้นอยู่กับความพอใจของทั้งสองฝ่ายโอเคนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะครับรายละเอียดของ เหรียญนะครับแล้วก็พุทธศิลป์ความงดงามว่า รุ่นนี้นะครับทำได้สวยงามแค่ไหนนะครับผมจะ เอาเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมกรอบเงินนะครับ รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน ส่วนเหรียญที่เลี่ยมกรอบเงินก็เดี๋ยวจะให้ชมในช่วงท้ายนะครับก่อน ปิดคลิปกันไปนะครับโอเคนะเดี๋ยว เก็บไว้ก่อนนะครับเรามาดูเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมนะครับซูมเข้าไปสักหน่อย อ่า โอเคนะครับ น่าจะประมาณนี้ สำหรับเหรียญตรงหน้าเพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นเหรียญช้างเผือกรุ่นสองเนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน ซึ่งต้องบอกว่าตามตำรานะครับตามหนังสือที่ได้ศึกษามาก็ จะจัดทำขึ้นมาสองบล็อกด้วยกันนะครับ ซึ่งเหรียญที่เพื่อนเห็นนี้นะครับเป็น บล็อกช้างมีจุดนะครับช้างมีจุดจุดอยู่ตรงไหนนะครับดูตามปลายเหล็กชี้นะครับ นี่นะครับเป็นจุดที่อยู่ข้างๆใบหูของช้าง นะครับตัวแรกนะครับตัวที่อยู่หน้าสุดของเหรียญเนี่ย นี่คือช้างมีจุดนะครับบล็อกช้างมีจุด ซึ่งเป็นบล็อกที่นะครับมีการนำเข้าไปปลุกเสกในพิธีนะครับ ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ ตรงนี้นะครับคำว่าช้างมีจุดนะครับส่วนเหรียญที่ พระราชทานนะครับในหลวงกับสมเด็จพระนางเจ้าท่านพระราชทานโดยตรงเนี่ยก็จะเป็นบล็อกที่ตรงนี้จะไม่มีจุดนะครับ ตรงหูช้างตรงนี้จะไม่มีจุด นะครับ ก็จะเรียก บล็อกนั้นว่าเป็นบล็อกพระราชทานนะครับ ก็เป็นว่า เหรียญรุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันสองบล็อกนะครับ ก็คือบล็อกช้างมีจุดแล้วก็ ช้างไม่มีจุดนะครับ จำง่ายๆนะครับ ช้างไม่มีจุดเนี่ยจะเป็น เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบล็อกพระราชทานนั่นเองนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็น เหรียญรุ่นสองเนื้อเงินนะครับ ต้องบอกว่า สภาพสวยมากนะครับ ส่วนตัวผมมองว่า นะครับ สวยไม่แพ้รุ่นแรกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าค่านิยมการเช่าหานะครับ เนื้อล่างๆอย่างเนื้อทองแดงเนี่ย จะยังไม่สูงมากลงถึงเนื้อเงินนะครับ ก็ยังไม่ ไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับในอยู่อยู่ที่หลักพันต้นๆเนี่ยนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดตัวเหรียญกันเลยนะครับสำหรับ เราได้ดูภาพรวมๆไปแล้วนะครับ ซูมเข้าไปนิดนึง โอเคนะครับ เริ่มมาจาก นะครับ รูปทรงเหรียญนะครับ ก็เป็นเหมือนกับ จะว่าไงดีนะครับ จะว่าเป็นเหมือนใบโพเลยก็ ก็ไม่ใช่นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า ทำได้สวยนะครับทำได้สวยถึงแม้รายละเอียดอะไรต่างๆจะไม่เยอะนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระพักตร์ของในหลวงรเก้ากับสมเด็จพระนางเจ้านะครับ หันข้างไปด้านขวานะครับ เหมือนกับ เหรียญช้างเผือกรุ่นแรกนะครับ แต่รุ่นสองนะครับจะ มีการแกะพิมพ์ที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ จะมีขนาดเล็กลงมาไม่ ไม่เหมือนกับ รุ่นแรกนะครับ เดี๋ยวซูมออกหน่อยนะครับให้เห็นเต็มๆเหรียญหน่อย แต่นะครับการแกะพิมพ์ก็ยังคมชัดเหมือนเดิมนะครับ รายละเอียดบนพระพักตร์ของทั้งสองพระองค์นะครับ ก็ฉลองพระองค์นะครับ ทั้งสองพระองค์ก็ยังคมชัดนะครับ ไปด้วยเครื่องหมาย นะครับ พระยศทางทหารนะครับ คมชัดเหมือนเดิมนะครับ ด้านบนก็เป็นพระมหาพิชัยมงกุฎแล้วก็ นะครับเลขเก้าไทยนะครับ อยู่ใต้ พระมหาพิชัยมงกุฎนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพื้นเหรียญว่างๆนะครับ ไม่มีตัวอักษรอะไรนะครับ นะก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่สวยเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้นะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ ผิวขาวๆใสๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราพลิกไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะนะครับมีนะครับสัญลักษณ์ของราชวงศ์จักรีนะครับ เป็น จักรสุทัศน์นะครับ แล้วก็เป็นตรีศูลนะครับ เป็นเครื่องหมายของราชวงศ์จักรีนะครับ สื่อให้เห็นถึงว่านะครับ ช้างเผือกทั้งสามเชือกนี้นะครับ เป็นช้างเผือกในราชวงศ์จักรีนั่นเองนะครับ ช้างเผือกที่ นะครับอยู่บน ด้านหลังเหรียญนะครับ ตรงกลางก็จะมีสามเชือกนะครับ ซ้อนทับกันอยู่นะครับ เป็นศิลปะการ ซ้อนทับนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่า ช้างมีสามขนาดนะครับผมผมมองอย่างนั้นนะผมมองว่าน่าจะ ไม่ได้เป็นเล็กกลางใหญ่แบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าทำแกะพิมพ์ออกมาให้ให้รู้ว่า เป็นพระราชพิธีสมโภชสามเชือกนะครับ ช้างเผือกสามเชือก ก็ด้านล่างนะครับก็จะมี ตัวอักษรนะครับ พระราชพิธีสมโภชช้างเผือกสามเชือกนะครับณจังหวัดเพชรบุรีพศสองห้าสองหนึ่งนะครับ ตัวหนังสือก็ นะครับเป็นแท่งคมๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคนะครับรายละเอียดก็คงมีแค่นี้นะครับ เป็นเหรียญที่ ต้องบอกว่าออกแบบมาได้เรียบง่ายเหมือนกับเหรียญรุ่นแรกนะครับ ต่างกันที่นะครับลักษณะของทรงเหรียญนะฮะ เหรียญรุ่นแรกก็ จะทรงคล้ายๆกับเหรียญอุทยานราชภัฏนะครับ เพื่อนๆน่าจะเคยเห็นใน อี พี ก่อนๆนะครับ รุ่นสองก็เลยทำให้ดูแตกต่างจากรุ่นแรกไปหน่อยนะครับ แต่ผมก็ยังมองว่ายังคงเอกลักษณ์ นะครับ ลักษณะของเหรียญ พระมหากษัตริย์นะครับ เอาไว้นะครับ นี่นะครับให้เอียงให้เพื่อนๆได้ดูหลายๆมุมนะครับสำหรับ การแกะพิมพ์แล้วก็ สภาพเหรียญนะครับ สวยมากนะครับ เหรียญนี้ ผมเก็บไว้เองนะครับ ไม่มีราคานะครับ ไม่เปิดให้บูชานะครับ อยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ เพราะว่าเนื้อเงินด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเหรียญ ที่เลี่ยมเงินนะครับ ผมก็ได้ไป นำไปเลี่ยมเงินมานะครับ นี่นะครับ ต้องบอกว่างานเลี่ยมเงินแท้นะครับ หนาๆสวยๆยกซุ้มหัวสิงนะครับ นี่ เป็นช่างประจำของผมนะครับ ต้องบอกว่าแกทำได้สวยงามมากนะครับ หนาๆเลยนะครับ เข้ารูป นะลวดลายแบบสวยงามนะครับ เหรียญที่เลี่ยมอยู่นี้ก็ สภาพสวยไม่แพ้เหรียญ ที่ไม่ได้เลี่ยมนะครับ ที่ผมได้รีวิวไป นะต้องบอกว่าผิวพรรณนี่แบบน้ำทองยังแบบ นะทุ่มๆเลยนะครับ นะส่องเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อนะครับ เหรียญในหลวงรเก้านี่สวยงาม แล้วก็มี ความเข้มขลังความศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะครับ อ่านี่พลิกมาดูด้านหลังเป็นบล็อกเดียวกันนะครับบล็อกช้างมีจุดนะครับ บล็อกที่แจกจ่ายกับประชาชนทั่วไปนะครับ ด้านหลังเหรียญก็ถือว่าสภาพสวยงามนะครับเล่นแสงดีมากนะครับ พื้นเหรียญนี่มีเส้น เสี้ยนนะครับกระแสเหรียญนี่วิ่งเต็มนะครับ นะเลี่ยมเงิน สำหรับองค์ที่เลี่ยมเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่เปิดให้บูชานะครับ ขอเก็บไว้ดูก่อนนะครับบอกว่าเพราะบอกว่าต้องบอกว่า เป็นคนที่ชื่นชอบนะครับเหรียญในหลวงรเก้ามากนะครับ แต่ละรุ่นนี้มีประวัติความเป็นมาที่ สุดยอดทั้งนั้นนะครับเพราะพระองค์ท่านได้เสด็จพระราชดำเนินไปร่วมพิธีนะครับไป เสด็จไปทั้งเททองนะครับแล้วก็ทั้ง เป็นประธานนะครับในพิธีด้วยนะทำให้วัตถุมงคลในรุ่นนั้นๆได้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ โอเคครับ สำหรับ นะ อี พี นี้ก็นะครับนำมาให้ชมสองเหรียญเอ้ยทั้งสอง สองแบบนะครับแบบเลี่ยมแล้วก็ไม่เลี่ยมเลยให้เพื่อนเห็น ขนาดนะครับแล้วก็เผื่อใครที่ มีอยู่ที่บ้านนะครับอยากจะนำไปเลี่ยมก็จะได้ทราบว่าเนี่ยเลี่ยม ทรงไหนแล้วก็เลี่ยมออกมาจะมีขนาดประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ได้ดูคลิปนี้เลยนะครับ เอาละครับก็ คงมีเท่านี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับหวังว่า เพื่อนๆคงจะได้รับความรู้นะครับไม่มากก็น้อยแล้วก็ หากมีผิดถูกประการใดก็อย่าลืม คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับพูดคุยกันได้นะครับอย่างที่ผมบอกว่า ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเราก็ศึกษามาจากตำราแล้วก็ข้อมูล ในโลกอินเทอร์เน็ต ที่เหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับซึ่งข้อมูลเชิงลึกหรือว่า รายละเอียดเชิงลึกกว่านี้นะครับก็ต้องรบกวนนะครับผู้รู้แล้วก็ผู้ที่เคย ไปร่วมพิธีหรือไปบูชา เหรียญรุ่นนั้นๆนะครับในพิธีมาโดยตรงเนี่ย มาบอกเล่านะครับมาคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ให้เด็กรุ่นหลังๆเนี่ยได้ศึกษาต่อไปนะครับแล้วก็ผู้ที่จะ เข้ามาศึกษาสะสมนะครับพระเครื่อง นะครับเพิ่งที่จะเพิ่งเพิ่งเริ่มเข้ามานะครับเพิ่งเริ่มเข้ามาเพิ่งเป็นมือใหม่เนี่ยได้ศึกษาอย่างถูกทางนะครับ โอเคครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนได้ชมกันนะครับสำหรับ อี พี นี้จากกันไปแล้วครับสวัสดีครับ